อะไร มองหน้าหาเรื่องหรือไงวะ
เฮ้นั่นไงกูบอกแล้วมันเป็นกับดัก
เหงาเหงาอยากโดนชนเข้าป่าละบอ
เฮ้ยไปดิ
โอ้ยา จ่างู
ชื่อตอนใหญ่มาจากไหนกูใส่ได้หมดอะ
โหอิกกี้ใจเย็นลูก
เฮ้ยไม่เย็นแล้วเว้ย
มาเอ้ยหน้ากับเสียงเป็นคนละทางกันเลยลูก
อลิสรับเสียงพี่เอกกี้ไม่ได้
โอ้โหอลิสหนูลูกเสียงหนูก็ไม่ได้ต่างไปจากเขาเท่าไหร่หรอกลูกเอ้ย
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกมก็ได้เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไม่ใช้แค่เพจ ไอ ดีเท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างหรือถ้าหมั่นไส้จิ้มกับกูไหมล่ะ
เอ๊ะเอ้ยเดี๋ยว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 
หยุดดีกว่าอย่าจิ้มกันเลยนะการจิ้มกันเป็นสิ่งที่ไม่ดีขอให้ทุกคนโชคดีนี่ว่าโอ้โหจิ้มกูละหนึ่ง
จิ้มโอ้โห
เฮ้ยถ้าแน่จริงก็เข้ามาในป้อมเลยสิวะอย่าลอบกันแบบโอ๊ย
นี่ไงคะ ใครจะเข้าไปวะ
มึงฝากไว้ก่อนนะมูลาด
พอดีว่าไม่ใช่นายธนาคารดังนั้นไม่รับฝาก
โอ้เลนบนต่อยกันมันเชียวนะขอแจมด้วยคนเซ
นี่ไงคะโอ้ย ไม่ลากทำไมอ่ะ
มาดิอิกกี้มาแล้วเว้ยพี่โนหนึ่งแถว
จะหนีโอ้ย ว้าย
ROV
โอ้โอ้โอ้อะไรของมันเนี่ย
ไปไหนอะลามเฮ้เฮ้เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอนักเลงป้านักเลงล็อกเพื่อนกูนั่นแหละล็อกเลย
เดี๋ยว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  ล็อกเลยค่ะล็อกแล้วค่ะ โอ้ย
มาดินี่
ล็อก
โอ้ย
ไงบอกแล้วอิกกี้โนหนึ่งเว้ยอิกกี้โนหนึ่งเว้ย
โอ้โหตัวเท่าเขายังจะห้าวอีกนะเราอ่ะเดี๋ยวมาหลอดจัดการให้นี่ไงอ้าวหายไปไหนวะหมากได้ไปหายตัวก็ไม่บอก
อิกกี้บ้านไหนมีหายตัววะ
เฮ้ยนักเลงจริงเขาไม่รังแกคุณไม่มีทางสู้หรอกเว้ยมาดิมาใส่กับฉันเนี่ยมาใส่กับฉันเนี่ย
นี่ไงคะหลุมเลยค่ะ ปั๊บปั๊บปรู ปั๊บปั๊บปรูเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้
นี่ของจริงอยู่นี่ของ
ของจริงเหรอเพื่อน
จริงอยู่นี่มาสองหนึ่งก็มาต่อให้ก่อนมาเลยสองหนึ่งเออนั่นแหละ
ของจริงเหรอนี่ไง นี่ไงฝันนี่ไงนี่ไง
ครั้งนี้ฝากไว้ก่อน
โอ้โหเอ็งฝากรอบที่สองเลยนะเพื่อนเมื่อไหร่จะมาถอนวะ
รู้ไหมทุกคนในวงการ ROV นี่เรียกพี่ว่าอะไร
หิวกาบอ
โอ้โห
ทุกคนในวงการ ROV เรียกพี่ว่าอิกกี้ระเบิดเวทมนต์ดำเว้ยโน
ล็อกเลยค่ะไว้
เดี๋ยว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 
หนึ่งระเบิดเวทมนต์ดำเว้ยนี่ไงรู้จักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้
เวทมนต์ดำนะเฮ้ย เป็นไงระเบิดพี่มันธรรมดาซะที่ไหนอะน้องเฮ้ยเฮ้ย
มนต์ดำเวทมนต์ดำ
เฮ้ย
ดำขนาดไหนกันเจียววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกผู้ชายโอ้ย ฝากไว้ก่อน
นี่มึงฝากกูรอบที่สามแล้วนะเพื่อน
คิดว่าเป็นแท้งแล้วมันเก๋าขนาดนั้นเลยหรือไงวะฮะอารัมเป็นแท้งแล้วมันเก๋าขนาดนั้นเลยหรือไงรู้จักไหมระเบิดโอ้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 
หมันเขี้ยวตัวนี้เหลือเกินอ่ะ เขี้ยวเหลือเกินนั่นแหละสวยสวย นิดเดียว
โอ้เล่นกูขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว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 
มึงชักจะหยามเกียรตินักเลงกูมากเกินไปแล้วนะเว้ยชายชาตรีเต็ม
ไว้ เดี๋ยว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  โอ้ย
ว้าย
แทงระเบิดเวทมนต์ดำระเบิด
โอ้โห
อย่า
เวทมนต์ดำเฮ้อนี่แหละอิกกี้ระเบิดเวทมนต์ดำละน้อง
ล็อก อ๋อฉายานักเลงอิกกี้ระเบิดเวทมนต์ดำเดี๋ยวมึงเจอฉายานักเลงซาต้า
เดี๋ยวฉายานักเลงซาต้าคืออะไรวะ
ซาต้าระเบิดสังคังขาว
ฮะอะไรนะเพื่อนเราโดนเล่นเหรอยอมได้ซะที่ไหนมาบุกถึงป้อมเพื่อนระเบิดเวทมนต์ดำดำหน้าไปแล้วเพื่อนตามเข้าไป
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูเนี่ยโดนเล่นน่ะ ไว้
ยาบอ
นั่นแหละสวยสวยอ่ะใครอีกใครอีกใครไม่เล่นกับเพื่อนกูอีกฮะเพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบนะเว้ยบอกไว้ก่อน
มาหลอดไปช่วยแล้วเพื่อนอ้าวเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะเนี่ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเพื่อนกูกลับบ้านตอนไหนวะอย่า
มึงไม่มาพรุ่งนี้เลยเหรอเพื่อน
หิวอ่ะ
เดี๋ยว
หิวที่ไม่ใช่หิวข้าวหิวอะไรที่มันอยู่ต่ำๆหน่อยอ่ะเพื่อนขอแบบหนักๆเน้นๆเข้าที่หน้าพี่หน่อยพอดีว่ามันหิวเหลือเกินอ่ะหิวแบบดัง
โอ้มานี่ไง หิวเหรอ กูเล่นเพื่อนกูก่อนเลยป้า เอ๊ะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะได้สักสองสามทีรู้สึกดีมากๆเลยระเบิดเวทมนต์ดำเป็นไงเหรอเอ้ยมูหลานมูหลานมูหลานเอ้ยเพื่อนเอ้ย
โอ๊ยหิวขนาดนั้นเลยเหรอ หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่มี plan ถอนใจเย็นเพื่อนอยากโดนว่ะอยากโดนแบบกลางอากาศแล้วหลับไปเลยเพื่อนเหรอมาหลอดขอหน่อยสิวะขอหน่อยสิวะเดี๋ยวได้ชิ้นแล้วเนี่ยขอเน้นๆหน่อยสิวะขอเน้นๆหน่อยสิวะ
มาเฮ้ยกวนเหลือเกินนี่นักเลงขนาดนั้นเลยหรือไงวะนี่ไง โอ้ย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 อย่า
โด
โอ้ยพี่แค่อ่อนให้เฉยเพราะต้องรีบไปซื้อน้ำปลาให้วีล่า
ทำไมได้ซื้อน้ำปลาข้าวเย็นได้อะไรกินน่ะ
อ๋อข้าวเย็นกินซูชิ
เออเดี๋ยวกินซูชิแล้วซื้อน้ำปลามาทำไมวะ
อ้าวกล้วยน้ำดำๆที่เขาใช้จิ้มกับซูชิไม่ใช่น้ำปลาเหรอ
มันจะเอาอะไรมาใช่วะมันไม่ใช่น้ำปลา
มากเลยกูว่าแล้วมันต้องเป็นโค้กแน่ๆ
มึงมานี่เลยบาลอดมึงมานี่เลยบ้านไหนเขาน้ำปลาไปจิ้มกับซูชิวะเนี่ยมึงมามอบจงรับความผิดของตัวเองเซอ
เอ๊ะ ยา ย ไม่ยอมแล้วเว้ยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ยา กูกะแล้วต้องไม่ใช่น้ำปลา
ก็ใช่นะสิคืนซื้อน้ำปลากลับบ้านวีล่าฆ่ามึงแน่
เออเกือบไปแล้วดีนะซื้อน้ำโค้กมาทัน
มันเป็นโชยุมันไม่ใช่ของ
อ๋อต้องเอาน้ำปลาผสมกับโค้กถึงจะเป็นโชยุโอ้กูนี่มันอัจฉริยะ
กูว่ากลับบ้านมันไม่รอดแน่
เออตูก็ว่างั้นน่ะน่าจะโดนสากกระเบือไม่ก็ไม้แขวนเสื้อของวีล่า
นี่มาหลอดเตือนจากใจนักเลงนะเว้ยรีบกลับไปซื้อโชยุเดี๋ยวนี้ก่อนที่มึงจะเสียชีวิต
กูเข้าใจแล้วมันไม่ใช่โค้กมันไม่ใช่โค้กกูเข้าใจแล้วเพื่อนขอบคุณที่เตือนเพราะมันคือเป๊ปซี
เออ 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 แป๊บซี่ที่หน้ามึงนี่ไง
่ แล้วกูผิดอะไรเนี่ยไม่ใช่เป๊ปซี่ไม่ใช่โค้ก ซอสหอยนางรมหรือเปล่าวะ
มาก็ให้กูก็บอกว่าโชยุโชยุโชยุก็คือโชยุสิวะ
และสุดท้ายนักเลงก็สามารถชนะได้แบบสวยงามแต่สิ่งที่ห่วงตอนนี้ก็คือชีวิตของมาหลอดมากด้วยไม่รอดแน่นอน
วีล่าเราซื้อมาให้แล้วนะ
รอนานมากกว่าจะมาหายหัวไปไหนเนี่ยแล้วที่สั่งอ่ะได้มาไหม
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยที่รักได้มาแล้วซอสที่ใช้กินกับซูชิเนี่ยรับรองมื้อนี้แซ่บ
โอเคได้ยินแบบนี้ก็สบายใจไหนเอามาดูซิ
มาหลอดมึงซื้อปลาร้ามาทำไม
อ้าวหรือว่ามันเป็นโค้กจริงๆวะ
มึงมานี่
ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมแสดงความเสียใจจากการจากไปของมาลอด